วัดคือสถานที่สำหรับทำบุญ สถานที่ที่ช่วยให้ชาวพุทธรู้จักสร้างกุศล ลดละบาป และทำให้จิตใจผ่องใส อีกด้านหนึ่ง วัดก็เป็นศูนย์รวมของผู้คนในการทำความดี เช่นเดียวกันกับที่นี่ วัดโพธิ์ทอง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่เป็นศูนย์กลางชุมชนในการทำกิจกรรมดีๆ โดยมีพระสงฆ์เป็นแกนนำ โครงการที่ทำนี้มีชื่อว่า กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์
กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์นั้นเกิดมาเรื่องของเห็นปัญหาเรื่องการจัดการเรื่องการเงินของชุมชน นะซึ่งชาวบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้กันเยอะ นะแล้วก็เสียค่าดอกแพงนะก็เลยชวนชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อมาจัดการเรื่องการเงินกันเองหรือเรียกว่าซื้อขายตรงกันเองในชุมชนกันเองโดยไม่ต้องไปผ่านธนาคารหรือว่าผ่านนายทุน
ข่าวดีจะดัง
กลุ่มสัจจะออมทรัพย์จะเน้นการออมทรัพย์เป็นหลัก
พื้นที่นี้จะมีการออมทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ100 บาทนั้นกลุ่มออมทรัพย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่สกัดเงินที่จะไปซื้อหวยซื้อเหล้าซื้อบุหรี่เนี่ยให้มาออมทรัพย์อย่างน้อยเดือนละ100บางบ้านเนี่ยมี5คนเดือนหนึ่งก็ออมเงินถึง500งั้นแทนที่จะมีเงินเอาไปซื้อหวยซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาออมเงินเงินก็จะถูกสกัดไปส่วนหนึ่ง
ที่นี่มีการบริการ ฝาก ถอน กู้ในอัตราแบบพี่น้อง รวมถึงมีอีกสิ่งที่ไม่เหมือนธนาคารที่อื่นๆ
พอมีกำไรเราก็ปันผลให้กับสมาชิกครึ่งหนึ่งตัวที่เหลือครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้เพื่อทำสวัสดิการให้กับสมาชิกชาวบ้านเนาะถือว่าเงินนี้ทำสวัสดิการ 100% นะครับอย่างเราไปกู้ธนาคารนะครับเรื่องของการตายอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จ่ายให้เราใช่ไหม
แถวเนี้ยมันก็มีแบบหนี้นอกระบบเยอะแต่พอมีกลุ่มเนี้ยเขาก็ไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบเนี้ยค่ะที่นี่มันดอกเบี้ยถูกก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
มีกลุ่มแล้วก็ส่งผลดีค่ะถ้าเราขาดเงินหมุนเวียนอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะมากู้ได้ ดอกเบี้ยก็ ไม่แพงจนเกินไปอะค่ะแล้วก็สะดวกกู้ง่าย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็กู้ได้
กว่า 17 ปีกับการทำกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ขึ้นมาทำให้พวกเขามีเงินหมุนเวียนในกลุ่มกว่า 30 ล้านบาท และมีธนาคารเป็นของตัวเอง มีที่กู้ ยืม แบบฉบับชาวบ้านเข้าถึงได้ทุกคน
ธกส.ไม่ได้ไปกู้ใคร นี่นอกระบบ ถ้าที่นี่สมาชิกตัวนี้ก็ประมาณ 1,600 กว่าคนนะ ผลดีก็คือชาวบ้านตรงนี้อย่างน้อยเขาต้องมาออมเงินในทุกเดือนเดือนละ100 บาทต่อคน 2 เวลาเขาเดือดร้อนเขาก็มาเป็นหนี้ภายในกลุ่มเรากันเองซึ่งเป็นระบบการผ่อนส่งที่ถูกๆสบายๆแล้วก็คุยกันได้นะไม่ต้องเสียค่าดอกแพง 3 ก็มีเรื่องของสวัสดิการที่ดี นะนั้นสมาชิกที่นี่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าประกันไม่ต้องไปเข้าอะไรที่ไหนก็ได้เพราะมีสวัสดิการตรงนี้พอเพียง
พอมันมีเงินกลุ่มตรงนี้ มันก็จะหมุนเวียนนะครับหมายถึงมันจะหมุนเวียนคล้ายๆมันเป็นวงจรของ ชาวบ้านเขาเลยเนาะทุกเดือนอย่างเงี้ยเขาก็จะบริหารจัดการเขาเองนะครับถึงเดือนก็มากู้ถึงเดือนก็มาฝากถึงเดือนก็มาออมป่วยก็มาเอาไปตายก็มาถอนไปอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยเขาก็เลยคิดว่า ตรงเนี้ยน่าจะเป็น จุดเป็นที่พึ่งของกับชาวบ้านเนาะแล้วก็ได้แล้วก็ความยั่งยืนถาวรของเขาด้วยนะครับเขาเรียกว่าความมั่นคงนะของชุมชนนะครับโดยไม่ต้องพึ่งเงินจากภายนอกนะครับ
เมื่อมีเงินหมุนเวียนในชุมชน ความเป็นอยู่ของทุกคนก็ดีขึ้น พวกเขามีเงินออม มีสวัสดิการที่ดี นี่คือหนึ่งวิธีของการสร้างสุขภาวะที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชนของตัวเอง ที่สามารถทำได้ง่าย ๆ ด้วยความร่วมมือของทุกคนในชุมชน